ก็สวัสดีนะครับ วันนี้กลับมากับ Carano นะ ช่วงต้นเกมก็เลือกตัวไปก่อนนะ ถ้าอยากได้ทีมแบกดีๆอะครับ ผมแนะนำเป็นฟอร์เรนนะ ทีมอะไรก็ได้ครับที่มีฟอร์เรนอยู่ อย่างเช่นนอร์แมนนะ ถ้าอยากจะชนะต้นเกมนะ ก็นอร์แมน หรือไม่ก็อาจจะเป็นในส่วนของ fighter ก็ได้นะ เผ่าที่มีฟอร์เรนอยู่ครับ ตัวฟอร์เรนต้นเกมนี่คือแบบโกงมากเลยนะ ก็ถ้าถ้าอยากจะชนะก็ตามนั้นนะครับ ต้องมีฟอร์เรนนะ ส่วนตัวอื่นผมมองว่าเฉยๆนะ ช่วงต้นเกมนะ ก็ในคลิปนี้ผมอัดวันที่ยี่สิบเก้านะครับอัดไปเรื่อยๆ อาจจะลงเดือนหน้านะ เดือนหน้าวันที่หกวันที่เจ็ดแหละตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าผมจะเล่นเผ่าอะไรนะ แต่ก็รอดูไปก่อน คือช่วงต้นเกมอะครับ คนเขาจะชอบแย่งในส่วนของ นอร์แมนนะ ถ้าแบบคนเขาต้องการชนะ คือทำให้ช่วงต้นเกมอาจจะมีโอกาสที่จะทำให้เผ่านอร์แมนหายากขึ้นนะ เพราะว่าคนเขาแย่งกันนะ ซึ่งเผ่านอร์แมนนะผมมองว่าช่วงต้นเกมอะควรจะเก็บพวกแรดพวกเอมิลี่ให้ได้สามดาวนะ ควรจะแบบดองๆไว้ แต่ถ้าตัวมันไม่ขึ้นมันก็แบบสูญเสียโอกาสนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมอาจจะเล่น เอามาแบกไว้เฉยๆนะ ผมอาจจะเล่นฟอร์เรนนะ เพราะว่าผมมองว่าฟอร์เรนมันเก่งกว่านอร์แมนนะ ช่วงช่วง late game นะ แต่ก็นอร์แมนก็เป็นอีกหนึ่งเผ่าที่ดีนะครับ สามารถเล่นได้นะ แต่เอมิลี่ เอมิลี่ผมที่ผมเอามาเพราะว่าเอมิลี่กับในส่วนของคิวกอดนะ ผมอาอาจจะเป็น combo เป็นสี่ สี่ขวานะ แต่ต้องดูก่อนนะ คือช่วงต้นเกมเราก็เอามามั่วๆครับ เผื่ออันไหน combo ได้ก็ประมาณนั้นนะ ในส่วนของมารอดด้วยนะก็ผมทำคลิปมาตั้งเกือบเกือบยี่สิบแล้วนะ ยี่สิบคลิปแล้วนะ ก็ประมาณยี่สิบคลิปแล้วครับ แต่ก็ไม่ค่อยมีใครสนใจเลยนะ ก็บอกบอกตรงๆว่าท้อมากนะ แต่ก็จะทำไปทำไปอยู่อะครับ ทำไปจนกว่าจะแบบไม่ enjoy กับมันนะ ถ้าแบบเราหมด passion กับมัน อย่างที่โอ๊ตปราโมทย์อะครับเขาเคยพูดไว้นะ ถ้าหมด passion ก็คือหมด passion นะ แต่ถ้ายังไม่หมด passion เรายังมีแรงทำต่อ ก็จะทำต่อนะ คือผมก็ไม่ได้หวังอะไรหรอกครับ คืออยาก อยากให้แบบคนกดกดคนดูนะ คือผมอยากสร้าง สร้างรายได้จาก YouTube ให้ได้จริงๆนะ คือแบบไม่ต้องเยอะหรอกครับ แค่แบบ เดือนละร้อยก็ได้ คือผมอยากพิสูจน์ว่า เออ YouTube เนี่ยมันสามารถทำเงินได้จริงๆนะ ไม่ถึงเดือนละร้อยก็ได้ครับ เดือนละสิบ ยี่สิบบาทก็ได้ครับ คือที่ทำนี่ก็คือแบบมันเป็น part part หนึ่งในชีวิตนะครับ คือ ผมมีความสนใจในเรื่องของเกมนะก็เลย อยากจะทำมันนะ แล้วก็ ในเรื่องของอนิเมะมังงะ หรือว่าในส่วนของโมเดลนะ มันเป็น part part หนึ่งของชีวิตนะ ผมก็ จะพยายามอัด พวกโมโมเดลนะ โมเดลจริงๆผมมีโมเดลลงนะ เป็น racing อะไรโมเดลพวกนี้ครับ หรือไม่ก็ พี วี ซี นะ เดี๋ยวผมก็จะทำไปอีกช่องหนึ่งหรือไม่จะไม่ก็ลงช่องนี้แหละ ในส่วนของมังงะกับอนิเมะด้วยนะ แล้วก็ ถ้ามีเวลาก็อาจจะเป็น เป็นหนังหรือว่าจะเป็นแบบความรู้ทั่วไปนะ เป็นแบบไลฟ์สไตล์นะ ก็ เรื่อยๆครับ ถ้าอยากจะทำนะ คือถ้ามีเวลาจริงๆนะ แต่ผม enjoy ใน อันนี้อยู่นะ คือไม่ไม่ได้แบบอะไรนะ แต่ก็อยาก คือในความ enjoy อะครับ แต่มันก็แบบ เออ มันก็มีทั้งบวกทั้งลบ ปะปนกันไปนะ คือถึงเราจะแบบ เออ ยังมี passion ว่ายังทำยังทำได้เว้ย แต่แบบ คือเรามาดูแบบผลลัพธ์จริงๆแล้วอ่ะ คือแบบมองในความเป็นจริงแล้วอ่ะ คือเราไม่ไม่ได้อะไรเลยนะ ไม่ได้ในที่นี้คือแบบทั้งกำลังใจทั้งแบบการแบบผลตอบรับอะไรแบบนี้เราก็ มันก็ท้อเหมือนกันนะ ผมพูดตรงๆนะ แต่ก็ ไม่เป็นไรนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเผื่อผม combo นะเป็นสี่ขวานนะ ผมก็เลยเอาเอาแวนกับ ในส่วนของ error มานะ แต่ในส่วนเทลเนี่ยผมเทลกับยอนเนี่ยผมเอามา เอามาเผื่อนะ เผื่ออาจจะเป็นสี่เฟลเฟลเรนสี่สี่เอลหรือว่าจะเป็นสองเอลไม่ใช่ดิ จะเป็นสี่เฟลเรนสอง สองเซนสี่สองเซนสองเอลหรือว่าจะเป็นสี่เฟลเรนสี่เซนอะไรประมาณนี้ครับ สี่เซนมันก็โหดนะครับ โหดอยู่นะ ถ้าเป็นสี่เซนผมก็จะเป็นม้ากับเออในส่วนของลิเลน่ามานะ แต่ถ้าเป็น สี่เฟลเรนสองเอลสองเซนผมก็จะเอาม้าม้ามาเพิ่มตัวหนึ่งนะ อีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นเทลเพิ่มหนึ่งตัว หรือจะเป็นม้าเพิ่มหนึ่งตัว ประมาณนี้แหละครับ แต่ถ้าเป็นสี่ฝ่ายผมก็จะเป็นสี่แล้วก็ Demon Hunt สามเนอะ แล้วก็เป็นในส่วนของ ลิเลน่าแล้วก็ขวานอีกสองตัวนะ เราก็จะ combo ไปเรื่อยๆครับ ดูว่าช่วงช่วงนั้นมีตัวอะไรนะ สไตล์การเล่นของผมก็จะเป็นแบบนี้นะ item ไม่ค่อยเป็นใจให้เราสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ คือตอนนี้ผมอยากหาเปเปต้ามากเลยนะ เพราะว่ามันยังไม่มีนะ ยังไม่ครบ combo ครับตัวมันค่อนข้างจะหายากอยู่นะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ผมเอานี่ออกผมเล่นเอลดีกว่า ผมชอบเทลเป็นการส่วนตัวนะ เทลมัน stun ดีครับ ก็อาจจะเป็นสองเอล สองเอลสองเซนแล้วก็ม้า อีกตัวนึงอาจจะเป็นเทลหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อนว่า หรืออาจจะเป็นม้านะ ดูก่อนว่าจะเป็นยังไงนะ ผมใส่ให้ไม่ทัน ไม่เป็นไรครับ ในเกมนี้มีมีจังหวะหนึ่งที่ผมละสายตาไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนช่อง ไม่ใช่ดิ ไปเปลี่ยน ผมดูซีรีส์เกาหลีอยู่ไง ไอเรื่องอะไรวะ เรื่อง The The Penthouse อะครับ รู้จักไหม The Penthouse เป็นเกมแบบ เอ้ย เป็นแบบคล้ายๆเกมนะ เป็นแบบ dark dark หน่อย เกี่ยวกับเอ่อคนรวยนะ ที่แบบกีดกันทุกๆอย่างใน ในเรื่องที่เราแบบไม่อยากให้เขา success อะครับ ก็เป็นแบบน่าน่าสงสารเหมือนกันนะออกแนวคล้ายๆเอ่อในส่วนของผมจำชื่อไม่ได้แล้ว Skyscraper หรือเปล่าครับ ไอ้ที่เป็นที่เป็นครูติวเตอร์ครับ ที่เขายอมทำทุกอย่างเลยนะ เพื่อจะให้เด็กเด็กสอบเข้ามหามหาลัยโซนะ แต่อันนี้จะเป็นแนวคล้ายๆกันนะครับ แต่จะ soft กว่านะ เกี่ยวกับเรื่องดนตรีนะ มันจะ soft กว่าเยอะเลยครับ ก็ถ้าใครแบบอาจจะไม่ค่อยชอบดราม่านะ เรื่องนี้ก็ไม่ได้ดราม่าหนักขนาดนั้นก็ดูได้นะครับ ลองไปดูดูนะ สิ่งซีรีส์เกาหลีนิดนึงนะ จริงหลาย ๆ เรื่องผมก็ดูดูมาหลาย ๆ เรื่องแล้วแหละ ก็ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับซีรีส์เกาหลีก็ ลองคอมเมนต์มาก็ได้นะครับว่า เออ สนใจนะ เดี๋ยวผมอาจจะแบบอาจจะสรุปมาอาจจะ spoil มา หรือว่าอาจจะแบบจัดอันดับอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจเรื่องไหนก็พิมพ์มาได้เลยนะครับ คือผมทำให้อยู่แล้วแหละ คือเพราะในส่วนของซีรีส์เกาหลีผมก็สนสนใจเหมือนกันครับ ดู ผมดูหลายเรื่องมากเลยครับ ผมพูดตรงๆนะ ไม่ต่ำ น่าจะ ประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเรื่องได้แล้วแหละว่านะ ดูครบทุกแนวเลยครับผมเนี่ยดราม่า happy ending หรือว่าจะเป็นแบบ feel good ชีวิตชีวิตธุรกิจหมอการแก้แค้นอะไรแบบนี้ครับ ผมดูหมดนะ ตอนนี้ก็แบบ ชัดเจนแล้วนะ ผมก็น่าจะแบบ เล่นสี่เฟลสองเอลสองเซน หนึ่งม้านะ คือเราไม่ต้องใช้ลิเลน่านะครับ เพราะว่ามัน combo ครบ สาม mage นะ แต่เรายังหา mage ไม่เจอเลย เอ้ยไม่ใช่สิเรายังหาในส่วนของเบต้าไม่เจอเลยนะ คือ เกมมันก็ โง่ๆแบบนี้แหละครับ มันโง่นะ หาก็หาไม่เจอ ผมก็ไม่เข้าใจอ่ะ เออ เดี๋ยวนี้คนเขาฮิตเล่นไอ้ combo mage mage เยอะขึ้นเนาะ ผมว่าส่วนตัวมันก็ มันก็ใช้ได้นะครับ มันก็มี damage นะ ก็เก่งใช้ได้นะครับ แต่ว่า ข้อเสียมันก็น่าจะมีอย่างเดียวเรื่องในการหาตัวนะ อาจจะหาตัวยากทำให้ต่อ combo ครบยากนิดนึง แต่ก็ สนุกดีครับ คือ skill มันอลังการดีไง อิลูเมียแบบพงพงพงเพงเพงเพงอย่างเงี้ยเออ ก็ดีนะครับ ก็อนิเมะที่ผมกำลังตัดต่ออยู่เรื่องนี้นะ เอ้ยไม่ใช่อนิเมะดิ มังงะนะ ก็เป็นเรื่องเมื่อผมกดปุ่มร้อยล้านปีนะ หลายๆคนคงแบบรู้จักกันแล้วแหละครับว่าเรื่องนี้เป็นยังไงนะ ก็ปัจจุบันก็ แปลไทยออกมาถึงตอนที่นับนับวันที่ผมอัดนะ ประมาณตอนที่เจ็ดตอนที่แปด นะ ผมก็จะแบบรวมรวมตอนแล้วก็อัพลงทีเดียวนะ แต่ถ้าเป็นอังกฤษก็ไปสิบเอ็ดสิบสองนะ คือผมไม่มีเวลาครับ จริงๆผมแปลอังกฤษได้อยู่นะ แต่ผมไม่อยากทำครับ เพราะว่า คือผมต้องมานั่งแบบ เออไอ้นี่อีกนะ แล้วก็แปล แล้วก็ผมมีช่องแบบเกมด้วย คือให้ให้แบบผู้เชี่ยวชาญแปลแบบเขามีทักษะในการแปลมากกว่าผม แล้วก็ ทำทำในส่วนนี้มาก่อนผมนะ เขาน่าจะแบบ special มากกว่าผมอะคือผมก็แบบ เออ ผมก็ไปเอาจริงๆผมก็ไปอ่านเว็บอังกฤษอยู่นะ ว่า ต่อไปเป็นยังไงนะ เลือกยากครับ เพราะว่าในส่วน นี้มันก็ไม่แบบมันก็ไม่ได้เก่ง ในส่วนของ fighter มันก็แบบ สอง fighter มันไม่ได้มีประโยชน์เลย ผมพูดตรงๆนะสอง fighter late game นี่ไม่มีประโยชน์เลย แล้วผมไม่เล่นสี่ fighter แน่นอนครับ เผ่า fighter มันแบบ ดูไม่ค่อยเก่งนะสำหรับผมนะ สี่ fighter นะ ถ้าเล่นสี่ fighter เนี่ย ผมมองว่าไม่เก่งสอง fighter สี่ fighter ช่วง late game เนี่ย ผมมองว่ามันไม่เก่งนะ ถ้าจะเล่นก็แบบอย่างต่ำก็ต้องหกต้องแปดนะ ถ้าจะเล่น fighter คิซี่มานะ สำหรับใครอยากแนะนำเผ่าก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่า ลองเล่นเผ่านี้ให้ดูหน่อย เผ่านี้มาเล่นได้ไหม คือในส่วนที่ผมกดเนี่ยก็ คอนร้อยกว่าแต้มนะ อาจจะไม่เยอะมากแต่ก็ ก็ไม่ได้แบบน้อยมากอะคือมันเป็นข้อพิสูจน์ว่า เออ เผ่าที่ผมเล่นเนี่ย แรงคอน มันเล่นได้นะ ตัวเขาหาดีมากเลยนะ แตกไปแล้วผม โหเขาวีล่าสามดาวไฮยาเตะสามดาว ตัวสามดาวเขาเยอะนะตีนี้ ไม่เป็นไรครับ คือผมมีคลิปดองไว้เยอะมากเลยนะเนี่ย คือที่ผมอัพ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 มาใน YouTube นี่คือแบบ รวมๆกันนี่ครึ่งครึ่งเดือนได้เลยนะเนี่ย ผมพูดตรงๆนะ
What is
I'll let my fists do the talking.
น่ะคลิปที่ผมไม่ได้อัพนะมี มีซิป เอ้ยไม่ใช่สิอัพแล้วแต่รอเวลา รอเวลาไอเนี่ยรอครบกำหนดเวลา มีซิปมีคาเรโน่มีคลิปนี้ครับแล้วก็มีซิลมีเด็กต้ามีไอริมี เอ่อราวิล แล้วก็มีคาเรโน่อีกเกมหนึ่งนะครับคาเรโน่จะอัพในส่วนของวัน ที่เจ็ดคลิปอะครับ มีคาเรโน่สองแล้วก็ อาร์ วี ห้านะ แล้วผมก็อัดมีส่วนในอัดแต่ยังไม่ได้ตัดต่ออีก สองเกมนะในส่วนของ Rippo ในส่วนของ เอ่อ
The universe unfolds around me.
วิท นะ
Ground control, we have ignition.
ผมไม่ขายยอนไงก็เลยตอนนี้ไม่มียอนใช้ เผ่า carry ก็ไม่เก่งนะครับไม่เก่งเท่าไหร่เลย คือหก carry มันถ้าเล่นจริงๆอ่ะหก carry ผมว่าเล่นไม่ได้นะแต่มันก็เล่น มันพอได้นะครับแต่ ต้องมีของอยู่เนาะเยอะนะ มันใช้ของเยอะพอสมควรเลย คือจุดอ่อนของมันจริงๆคือมันบางครับแล้วแบบ โดนเป่าโดนอะไรนี่ก็แบบอาจจะทำให้แบบหายนะ อืม ตัวก็มาอยู่นี่หว่า
Shall vanquish darkness.
ขอยอนก็ได้ยอนเลย
The sun shall vanquish darkness.
โอเมนนะโอเมนมันเก่งครับ ให้ในส่วนของอิทนิต แล้วก็โอเมนนะ ไอ้ส่วน นี่แหละประมาณนี้แหละครับ ช้างนี่แบบ ตัวแก้ทางหลายๆอย่างนะช้างเนี่ย คือมันแก้ทางเฮลแก้ทางเผาเซนแบบสมบูรณ์แบบเลยเนาะ ถ้าช้างมีแบบเออมีในส่วนของ อะไรนะผมลืมชื่อแล้วมีสมุดเขียวมี ทอยแล้วก็มีไอ ตีแล้ว ตีแล้วมานาขึ้นขึ้นเนี่ยครับ มีสามชิ้นนี้อยู่นี่คือแบบโห มันแทบจะแบบตลอดเวลาเลยนะ แล้วแบบพวกเซนนี่คือแบบ <laughs> คือคิดดูดิครับ มีเซนแบบมีเซนหกตัวอย่างเงี้ย แล้วเจอช้างแบบ วับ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 ทั้งแมตช์ <laughs> ไร้ประโยชน์เลยนะ
It's all I have left.
เซนมันแบบแก้ทางง่ายไปนะ ตอนนี้ผมอยากได้มานะ เต่าแรงนะ แรงนะ ไหวไหมเนี่ย ซอยพี่เทล เทลซอย เทล โอ้โห ซอย อย่าเพิ่งตายลูก แตกคู่ไหมเนี่ย แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เฮ้ย รอดด้วย ไม่โดน damage นะ ไม่ตอนนี้เราได้แต้มแล้วนะครับ ก็สบายสบายแล้ว ไม่ใช่ มันต้องได้ที่หนึ่งเด็
Shall vanquish darkness.
ตอนนี้ผมหาในส่วนของอดูอินนะ ในส่วนของคิสซี่ ในส่วนของโอเมนนะ แล้วก็หายอนสองขึ้นสองดาว แล้วก็ม้านะ บีด ในส่วนของเกมบีดนะครับ ผมใกล้จะอัด อัดลงแล้วแหละ เพราะตอนนี้พลังผมแปดหมื่นแล้ว เดี๋ยวรอให้ครบแสนหนึ่งผมก็ไอ้นี่ละ แต่ลูกแก้วในส่วนของลูกแก้วนี่ผมไอ้นี่ไปนะ <laughs> ผมผ่านไปหมดแล้ว มันมีกิจกรรมพอดีอะครับ แล้วแต่มันมันไม่ครบร้อยลูกไง แล้วผมก็ไม่อยากอัดอัดคลิปอะ มันมีแค่สี่สิบลูกไง
The sun
มันมีแค่สี่สิบ
shall vanquish darkness.
ลูกไงครับ แล้วผมก็แบบ เออ กิจกรรมมันก็มาพอดีแล้วผมไม่อยากจะแบบ อย่างที่ผมบอกอะครับ ว่าผมไม่ค่อยชอบเผ่าบีทนะ แต่บางเกมผมก็ต้องเล่นอะ ถ้ามันมา ถ้ามันมันขึ้นเยอะๆผมก็นั่งเล่นอะ คือวิธีเล่นบีทมันง่ายมากเลยนะครับ คือปัจจัยหลักคือต้องมีตัดเลือด แล้วก็ช่วงต้นเกมอะ เรามีสองอย่างให้ทางให้เลือกนะ คือเราจะเก็บวินหรือเราจะเก็บแพ้ ถ้าเราเก็บวินเราก็เล่นฟอร์เรนนะ แต่ถ้าเราเก็บแพ้เราก็ปล่อยๆไป พอกระดานที่ห้าเราก็ดองไว้นะครับ เพราะว่าช่วงในส่วนของบีทอะครับ ดองไว้นี่คือแบบไม่ได้ดองแบบ เอ้ย ไม่ได้แบบอัพ อัพกระดานเร็วนะ คือแบบ ค่อยๆอัพ ค่อยๆอัพ สักสอง turn ก็ได้มั้งครับ หมุนแบบเพราะในส่วนของบีทอะ สังเกตนะครับ ใน ในตัวตัวสองบาทมันนะ ตัวสีเขียวมันนะครับ จะมีมันมีเยอะนะ แล้วกระดานกระดานที่ห้าเปอร์เซ็นต์มันออกเยอะที่สุดนะ ผมก็เลยแนะนำว่าให้ดองตอนตอนนั้นนะ แต่พอถึงตอนนั้นเนี่ยก็คือพยายามอัพอัพให้ไวที่สุดไปถึงกระดานแปดเลยนะ ดองนี่คือแบบไม่ได้แบบ หลาย turn นะครับ ไม่ใช่สามสี่ turn นะ อาจจะสองสาม turn แค่นั้นแหละ อย่าเยอะ ตอนนี้เราก็ครบ combo แล้วนะ ตอนนี้ผมลองเป็นม้าสองตัวไปก่อนนะ แต่จริงๆม้าสองตัวมันข้อเสียคือ ในเรื่องของเผ่า Berserker ครับ มันสุ่มนะ ก็เลยไม่อาจจะไม่รู้ว่าได้ตัวไหน โอ้ตานี้เรายับเลยว่ะ โอ้โดนเขายับเลย เหลือเหลืออะไรเนี่ยอ๋อ เราแพ้ที่หนึ่งอีกแล้วหรือ โอ้ยเขาก็โดน เอาแล้ว จะไหวไหมเนี่ย จะไหวไหมเนี่ยโอ้ยไม่มีใครเล่นบีทเลยโว้ย ดีใจที่สุดไปเลย ผมเอาเคียวนะ เอาเคียวให้พี่ม้า ไอเทมพี่ม้าน่าจะ ไม่อะผมชอบเทลมากกว่า เดี๋ยวดูก่อน หมุนแล้วก็หมุน
The universe unfolds around
เขามีนี่หรือเปล่า
Relax. I'm not going to hurt you. Much.
เอานะครับ วิธี ทำให้ชนะนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ เป็นไงครับ เป็นไงครับ สังฆังนะมามิครับผม หายครับผม เอาไปใช้กันได้นะ ทีมเขาแตกแล้ว อุ้ยที่หนึ่งเขาเทหน้าตักแล้วนะเนี่ย ผมได้เปรียบเขาแล้วนะ คิสซี่สามดาว
Aim.
ม้า
Magic pervades everything.
ต้องเอาม้าออกก่อนนะ เดี๋ยว บั๊กหาย
You ready for this?
The universe unfolds around me.
เทลมา ผม น่าจะเล่นเทลนะครับ
Battle is life.
I will see my destiny to the end.
ผมไปดูฝั่ง เอ้ย ไปดูทีมฝั่งตรงข้ามดีกว่าว่าเขามีในส่วนของไอ้นี่ไหม ในส่วนของ Broken Spear ไหม ถ้าไม่มีผมจะเอาไว้ตรงมุมเลยนะ
Aim. Fire.
คือเขาไม่มีส่วนเบอร์เคนเบอร์เคนเซเปียผมก็เล่นง่ายครับ ผมก็เอาไว้มุมเลย เอาตัวสำคัญสำคัญสำคัญไว้มุมเลย ซอย ซอย หาย ซอย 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 เอ็นจะมาสู้ข้าหรือโหเสียดายนะ เราไม่ได้ทำ damage เขานะ แตกไหม
The fragrance of romance.
ตอนนี้เหลือ หนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะ
Battle is life.
เราชนะเขาได้นะ ผมว่าตอนนี้เราได้เปรียบอยู่นะ แต่เขามีโอกาสนะครับ คือตอนนี้เราได้เปรียบในเรื่องของแบบ เรื่องของเงินนะ เพราะว่าเขาเทหน้าตักไปแล้ว
The sun
แต่ว่าเขาก็ได้เปรียบในเรื่องของเลือดนะ
shall vanquish darkness.
เขามีโอกาสในการแก้เกมได้นะ ในการปรับเปลี่ยนตารางได้นะ ผมพยายามหาดูครับว่าเขามี Broken Spear หรือเปล่า ถ้าเขาไม่มีผมก็วางไว้แบบนี้แหละ มาครับ ยกสองต่อไป ยกสอง มาดิ เป่าทีแบบโดนหายอ่ะ ไว้ตรงกลางเจอเปต้าผมเป่าทีแบบหายอ่ะ ซอยม้าเหรอ ซอยม้าผมเหรอ แตกเต เขาต้องเปลี่ยนตำแหน่งนะ ถ้าเขาไม่เปลี่ยนตำแหน่งก็มีสิทธิ์แพ้นะ เพราะผมเจอกับเขาสามครั้งแล้วอ่ะ เขาก็ยังไม่ชนะผมเลยนะ เดี๋ยวดูไอเทมต่อไปต่อไปก่อนนะว่าเขาจะได้อะไรนะ แล้วเราได้อะไรนะ ตอนนี้ผมอยากได้
The sun shall vanquish darkness.
สมุดเขียวนะ ให้พี่ม้าเรา เอาอดูอินนะ
The thrill of battle.
ตอนนี้ผมหวังแค่อดูอินกับเออในส่วนของโอเมนนะ ยอนนี่คงไม่น่าได้แล้วล่ะ อยากได้เทลสองดาวอีกตัวหนึ่งด้วย เออ ประมาณนี้แหละ สี่เฟลเล่นสามเมดสองเบอร์เซอร์เกอร์สองแครี่สองเซนหนึ่งเดมอนสองเอล <laughs> คอมโบเจ็ดเผ่า ตอนนี้เลือดเขาเหลือยี่สิบสามนะ อาจจะเหลืออีกสองวอหรือ น่าจะอย่างมากสุดก็สองวอครับ ถ้าผมชนะเนาะ แต่ถ้าแบบ น่าจะสองวอละ ม้าตอนนี้ม้าไอเทมครบแล้วนะ เปลี่ยนไอเทมก่อน ผมให้น่าจะเป็นเนี่ยครับ ให้มันเป่าได้นะ เพราะในส่วนของไอ้สร้อยอ่ะมัน มันไม่เหมือนกับไอ้สมุด
The universe unfolds around me.
สมุดม่วง นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครบไหม หมุนเลยหมุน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  อ้าวอ้าวพอดีพอดี ได้สามดาวพอดีนะ
The universe unfolds around
ตูมมาไป เป่าที โอ้ยรีแลกแรงยังวะ โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่าทำพี่เลยหนู พี่ม้า พี่ม้าซอย คืออาจจะเป็นหนึ่งอีกหนึ่งเหตุผลนะที่ผมชนะไฟไฟเขานะ เพราะว่า เขาไม่เล่นม้านะ มันเป็นตัวที่โกงที่สุดในเกมแล้ว ผมว่านะ ในความคิดผมนะ คือม้าเนี่ยโกงที่สุดในเกมแล้ว คือด้วยด้วยตัวของมันเองอะครับ มันเป็นแบบโหมันตีตีตีแล้วก็โดดทุบทุบทุบม้าดีดอะครับ ด้วยตัวของมันเอง เอฟเฟกต์มันโกงอยู่แล้ว แล้วเผ่ามัน มันอยู่เผ่า Demon ถือว่าเป็นเผ่าที่โกงที่สุดแล้วมั้ง เป็นเผ่าที่มี damage ที่สุดแล้วกัน แล้วมันไป combo กับเผ่าอื่น ด้วยความที่ Demon มันเล่นแค่สามตัว แล้วสามตัวนี่คือแบบ โหดมากด้วยนะ ถึงจะมีตัวเดียวก็ combo ได้ คือมัน
I'm not going to hurt you.
ผมไม่มีอะไรจะพูดกับเผ่านี้นะ เขาพยายามปรับนะ
I'm not going to hurt you.
แต่ก็โดน โดนอยู่ดีนะ ไร้เทียมทานครับผม ก็น่าจะจบวอนี้ไปนะ ก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ใครอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ ผมก็จะพยายามอัดคลิปลงเรื่อยๆนะ ก็แบบสองวันครั้ง ถ้าแบบหมด passion หมด passion จริงๆนะ ผมว่าแบบอาจจะเออสามวันลงหนึ่งคลิปนะ ประมาณนี้แหละ ก็ขอบคุณนะครับ